สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ I am in USA นะคะ วิดีโอคลิปนี้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะในแบบฟอร์มของ N400 เริ่มกันที่คำศัพท์แรกเลยค่ะ
Naturalization.
ความหมายคือการโอนสัญชาติ
Becoming a U.S. citizen.
แปลความหมายคือเป็นพลเมืองสหรัฐ
Eligibility.
Eligibility ก็คือคุณสมบัติหรือว่าการมีสิทธิ์เข้ารับเลือกนะคะ
Able to receive citizenship.
ความหมายคือมีสิทธิ์ในการขอสัญชาติ
Lawful.
อันนี้แปลว่าถูกต้องตามกฎหมาย
Allowed by law.
ความหมายคือถูกกฎหมาย
Aliases.
คือชื่อปลอมหรือว่านามแฝง
Different name that you use.
หมายความว่าชื่ออีกชื่อที่คุณใช้
Legal. Official under the law, or allowed by law.
Legal ก็คือถูกต้องตามกฎหมาย ความหมายก็คือได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
Prevent. To stop something from happening.
Prevent แปลว่าขัดขวางนะคะ ความหมายก็คือการหยุดบางสิ่งบางอย่างเพื่อไม่ให้เกิดขึ้น
Spouse.
คือคู่สมรส
Husband or wife.
แปลความหมายคือสามีหรือภรรยา
Current.
Current คือปัจจุบัน
Being used now.
ความหมายก็คือถูกใช้ในตอนนี้
Physical or developmental disability or mental impairment.
คือการพัฒนาการทางร่างกายและจิตใจบกพร่อง
Anything about your body or mind that makes it difficult to do normal activities.
แปลความหมายก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางร่างกายและจิตใจบกพร่อง หรือว่าที่ทำให้การกระทำกิจกรรมปกติเป็นเรื่องยาก
Accommodation. Extra help.
Accommodation ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก แปลว่าการช่วยเหลือเพิ่มเติม
Residence. Where you live.
Resident ก็คือที่พักที่อยู่ Where you live ก็คือที่ที่คุณอยู่อาศัย
Physical address.
Physical address ก็คือที่อยู่จริงนะคะ
The address of the building where you live. The
นั่นก็คือที่อยู่ของตึกที่คุณอาศัยอยู่
mailing address.
ก็คือที่อยู่ทางไปรษณีย์นะคะ
The address where you receive letters for most people is the same as their physical address.
แปลความหมายก็คือที่อยู่ที่คุณใช้ในการส่งจดหมาย
Biographic information.
คือชีวประวัติหรือข้อมูลส่วนตัว
Personal information about what you look like.
อธิบายความหมายก็คือข้อมูลส่วนบุคคล
Occupation job.
Occupation แปลว่าอาชีพ ก็คืองาน
Marriage annulled. Marriage that is invalid.
Marriage annulled ก็คือการแต่งงานที่เป็นโมฆะ Invalid แปลว่าใช้ไม่ได้หรือไม่มีผลบังคับใช้
Prior spouse. The marriage before your current marriage. Or ex-husband, ex-wife.
Prior spouse ก็คือคู่สมรสคนเก่า ความหมายของคำนี้ก็คือสามีเก่าหรือว่าภรรยาเก่า
Marital. To do with marriage.
Marital ก็คือการสมรส to do with marriage ความหมายคือแต่งงาน ความหมายเหมือนกันนะคะ
Deceased. Dead.
Deceased หรือว่า dead นะคะ ก็คือเสียชีวิตหรือตาย
Stepchildren. Children from your spouse's prior marriage.
Step children ก็คือลูกเลี้ยงหรือลูกของสามีเก่าหรือภรรยาเก่า
Legally adopted child. Child who is legally taken by another.
Legally adopt child ก็คือลูกบุญธรรม นั่นก็คือเด็กที่เรารับมาเลี้ยงโดยถูกต้องตามกฎหมาย
Biological child.
แปลว่าบุตรนะคะ
Child who is yours by birth.
อธิบายความหมายก็คือเด็กที่คุณให้กำเนิด
Claim to be a U.S. citizen.
Claim ก็คืออ้างตัวนะคะ อ้างตัวว่าเป็นอเมริกันซิติเซ่น
Lied about citizenship or said you are a citizen when you are not yet.
แปลความหมายก็คือโกหกว่าคุณเป็น US citizen ในขณะที่คุณยังไม่ได้เป็น
Register to vote. Signed up to vote in an election.
Register ก็คือลงทะเบียนนะคะ แปลความหมายก็คือลงทะเบียนเพื่อออกเสียงในการเลือกตั้ง
Extermination camp. A place to keep people before killing them.
Extermination camp ก็คือค่ายทำลายล้าง คือสถานที่ที่เก็บคนไว้เพื่อที่จะเอาไว้ฆ่า
SS military unit. An organization under the Nazi government.
SS Military Unit ก็คือหน่วยกองกำลังทหาร ซึ่งก็คือองค์กรที่อยู่ภายใต้รัฐบาลของนาซี
Concentration camp. Place keep political prisoners during war.
Concentration Camp ก็คือค่ายกักกัน ก็คือสถานที่ที่เก็บหรือคุมขังนักโทษเกี่ยวกับการเมืองในช่วงสงคราม
Prisoner of war camp.
แปลว่าค่ายเชลยศึกหรือว่าค่ายที่กักกันนักโทษสงคราม
Place to keep enemy soldiers captured during the war.
ความหมายก็คือเป็นสถานที่ที่เอาไว้เก็บพวกทหารเชลยศึกที่ถูกจับมานะคะ เอาไว้ทำสงคราม
Transit camp. Place to keep people such as refugees temporarily.
Transit Camp ก็คือค่ายส่งตัว ซึ่งหมายความว่าสถานที่ที่เก็บหรือคุมขังอย่างเช่น ผู้ลี้ภัยชั่วคราว
Participate. To be part of.
Participate ก็คือการมีส่วนร่วมหรือว่าเข้าร่วม ความหมายก็เหมือนกับ to be part of นะคะ ความหมายเดียวกัน
Involve. To take part in.
Involve ก็คือการมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าโยงใยถึงพาดพิงถึงนะคะ ความหมายเดียวกันกับ to take part in สำหรับหน้านี้เป็นตัวอย่างคำถามที่เจ้าหน้าที่อาจจะถามคุณนะคะ
What is a labor camp?
ซึ่งคุณก็ต้องตอบว่า
A place where people are forced to work.
ตัวอย่างอีกคำถามหนึ่งนะคะ
Do you know what bear arms mean?
คำตอบของคำถามนี้คือ
Use weapons.
โอเคค่ะ จบกันไปกับคลิป vocab คลิปที่ 1 ยังมีอีก 3 ชุดนะคะ เรามีทั้งหมด 4 คลิปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อรับข้อมูลอัปเดตใหม่จากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ